อุ้ยอย่าค้น อย่าค้น ค้นเอาอะไรเนี่ย
เราจะเป็น
ไม่มีแล้
อ้าป๊าป๊า
ว มันไม่มีแล้ว จะค้นเอาอะไร มานี่ก่อน <laughs> นี่ถ่ายไว้เลย นี่เด็กดื้อนี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่ใครดื้ออ่ะน้องจะเอาอะไรบอกมาม่าก่อน เอาอะไรครับ ฮะ เอาอะไรนะ เอาอะไรนะ อยู่ไหน อ๋ออ่ะอ่ะไปเปิด ไปเปิด ไปเปิด มันมีแน่นะ มีไหม
มี
ชัวร์นะ
เนื้อ
ชัวร์เอา
บ้าบ้า
เอาเปิดแล้ว เปิดแล้ว
หืม
เปิดแล้ว มาค้นครับ
หืม ไม่มีเลยอ่ะ
นั่นก็บอกแล้วไม่มีหม่าม้าบอกแล้วครับว่าไม่มี
喂喂，老大不？
นี่หรือเปล่า
นี่แม่
อืม มีไหมครับ
มีมั้ง
มีไหมครับ อย่าดึง อย่าดึง เอ
มันหยิบจืดเนี่ย
เออมันติดก็ต้องยกออกนี้
บอแบน
บายบายก่อน
บายบาย
บายบายเด็กดื้อบายบายเด็กดื้อ หนูอะดื้อ คิรินดื้อ ดื้อมาก
ไม่ดู
ดื้อมากใช่ไหมครับ
ไม่ดูไม่ดู
ดื้อเถอะ
นะ นะ
อย่าทำอย่างนี้ เด็กดื้อเห็นไหมไม่กู๊ดบอยเลย เด็กไม่กู๊ดบอย ไม่ต้องมางอนเลยมานี่ หันมานี่ก่อน